ฉากแอคชั่นในเรื่องนะคะทำออกมาได้ไม่ดีค่ะ ไม่มีการโชว์ skill ทั้งในฝั่งผู้ล่า แล้วก็ฝั่งผู้ถูกล่านะคะ เป็นการวิ่งแบบไล่จับกันธรรมดาไม่ได้โชว์ trick โชว์ skill อะไรเลยนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lemonseed ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวแบบบ้านๆกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าบึงกาฬ
ตัวมันเหมือนปลาที่หัวมีหนวดยาวใหญ่ ผิวหนังเหมือนจระเข้
นี่อะไรอ่ะ เอาไปไว้ที่เดิมเลยนะ เอามานี่งั้นพี่ไปทิ้ง
สัตว์ประหลาดเนี่ยมันมีมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่า
เก่ง มากับพี่เถอะ
ก็เป็นหนัง monster นะคะสายเลือดไทยอีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งออกฉายตามไลโอโคตรแยยักษ์มาแบบติดๆเลยนะคะ แต่หนังเรื่องนี้ค่ะว่าด้วยเรื่องราวความระทึกขวัญที่ขอยกระดับฟอร์มใหญ่แนวไคจูค่ะ หรือว่าสัตว์ประหลาดนะคะที่มีขนาดใหญ่มหึมานะคะโดยการผสมระหว่างปลาดุกจระเข้และก็งูค่ะ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากหนังอย่าง Jurassic Park หรือว่า Godzilla ค่ะบวกกับประสบการณ์ของตัวผู้กำกับนะคะลีทองคำค่ะ ที่เคยผลิตผลงานดีๆนะคะ อย่างสาวรับใช้ที่ลงฉายใน Netflix นะคะ ถือว่าทำออกมาได้ถูกใจคอหนังไม่น้อยค่ะ แล้วก็ได้รับคำชมมากๆด้วย สำหรับบึงกาฬค่ะ ก็มีความยาวทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบนะคะ ส่วนตัวเองนะคะมองว่าหนังยังทำออกมาไม่ค่อยสนุกค่ะ คือหนังเนี่ยยังทำออกมาได้ไม่สุดนะคะ ในความเป็นหนังแนว monster ที่เลือกใช้ ตัวสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ แต่การเล่าเรื่องราวนะคะกลับใช้ในระดับสเกลเล็กๆค่ะ จุดบอดใหญ่นะคะที่เราเห็นได้ชัดมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือการออกแบบเจ้าสัตว์ประหลาดค่ะ ที่เน้นแค่ขนาดนะคะ แต่ว่าขาดการเคลื่อนไหวที่ดีค่ะ มันทำให้กลายเป็นแบบดูเป็นหุ่นทื่อๆนะคะ อ้าปากงับคนค่ะ หรือว่าแค่ขู่คำรามเท่านั้นเองนะคะ การดีไซน์ฉากต่างๆยังทำออกมาได้ระทึกขวัญไม่พอค่ะ และที่สำคัญนะคะ พูดง่ายๆเลยก็คือ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความกลัวเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะคะ อีกอย่างค่ะ ตัวหนังเนี่ยค่อนข้างที่จะ play safe ไปหน่อยนะคะ ในการพรางงาน ซี จี ค่ะ โดยการใช้ความมืดนะคะ แล้วก็สายฝนค่ะ มาช่วยกลบงานด้านภาพค่ะ แต่ส่วนตัวมองเนี่ยค่ะว่าปัญหาเนี้ยมันยังเป็นปัญหาของหนัง monster หนังไทยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ด้วยต้นทุนสร้างอะค่ะที่มันน้อย ก็อาจจะทำคุณภาพของงานภาพออกมาได้เท่านี้จริงๆค่ะ ส่วนเรื่องราวนะคะทั้งในฝั่งสามพี่น้องนะคะที่ต้องหนีสัตว์ประหลาดนะคะหรือว่าฝั่งดราม่าของตำรวจแล้วก็ลูกสาวนะคะหรือแม้แต่ดราม่าของหัวหน้าตำรวจนะคะทุกอย่างเนี่ยถูกเล่าออกมาแบบตื้นๆแล้วก็ดูรวบรัดค่ะซึ่งเอาจริงๆแล้วนะคะมันทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกอินเลยนะสักเรื่องค่ะดราม่าเหล่านี้นะคะใส่มาได้ค่ะถ้าคุณสามารถที่จะทำถึงแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับการบุกมาของเจ้าสัตว์ประหลาดค่ะจุดนี้นะคะเรามองว่ามันแปลกๆไปหน่อยนะคะในการใส่เรื่องราวพวกนี้เข้ามาแบบยุบยับยุบยิกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ บทและการแสดงค่ะของเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆเลยนะคะบทบางช่วงค่ะก็มีการเขียนแบบแปลกๆงงๆนิดๆนะคะแบบถามแบบนี้แต่แบบตอบอีกอย่างนะคะซึ่งตอนดูเนี่ยเราก็รู้สึกเอ๊ะอยู่เหมือนกันค่ะซึ่งตรงนี้มีหลายจุดมากๆเลยนะการแสดงของนักแสดงหลายคนค่ะค่อนข้างแข็งนะคะอารมณ์แบบเหมือนท่องบทเนี่ยค่ะคือมันทำให้การสื่อสารออกมาเนี่ยมันไม่ถึงคนดูนะคะคงจะมีเพียงแค่ออมสุชาแล้วก็ตุ้ยธีรภัทร์นะคะที่แสดงออกมาได้ดีกว่าทุกคนค่ะรวมๆแล้วนะคะบึงกาฬเนี่ยยังไม่ผ่านในหลายๆจุดนะคะฉากออกอาละวาดของเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยไม่ทรงพลังพอที่จะทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวแล้วก็ระทึกขวัญค่ะฉากแอคชั่นในเรื่องนะคะทำออกมาได้ไม่ดีค่ะลีลาการออกแบบนะคะไม่ค่อยใส่ใจในรายในรายละเอียดของภาพเลยนะคะไม่มีการโชว์ skill ทั้งในฝั่งผู้ล่าแล้วก็ฝั่งผู้ถูกล่านะคะเป็นการวิ่งแบบไล่จับกันธรรมดาไม่ได้โชว์ trick โชว์ skill อะไรเลยนะคะมันจึงทำให้หนังเรื่องนี้ขาดเสน่ห์ของความเป็นหนัง monster ไปเยอะมากๆเลยค่ะแต่ก็ถือว่าดูเพลินๆได้นะคะแต่ถ้าใครเนี่ยที่แบบคาดหวังว่าหนังจะต้องทำออกมาดีนะคะขอบอกไว้เลยว่าคุณข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยค่ะสำหรับบึงกาฬนะคะโหทำออกมาได้มีจุดหลายจุดที่เราไม่ค่อยชอบนะคะก็เลยขอให้คะแนนไว้ที่ สี่จุดห้า เต็ม สิบ ละกันค่ะสัตว์ประหลาดนะคะดูทื่อๆจนขาดเสน่ห์ค่ะตัวหนังเล่นใหญ่แต่ดันทำไม่ถึงค่ะบทสรุปช่วงท้ายหลุดธีมของหนังไปแบบสุดโต่งเกินค่ะสำหรับใครนะคะที่ไปดูบึงกาฬมาแล้วนะคะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยกด subscribe ฝากกดให้เราหน่อยนะคะทั้งในทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะเราไว้ว่างๆจะมารีวิวกันอีกนะคะบ๊ายบายค่ะ